สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูใหม่ Rattanaporn Cheamsathain อีกครั้งนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่ห้า ความมีวินัยในตนเอง ซึ่งบทนี้นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของความมีวินัยได้ สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสำคัญของความมีวินัยได้ และ สาม นะคะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ สาระสำคัญ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง มีวินัย เคารพกฎระเบียบต่างๆในสังคม โดยปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เป็นนิสัย หากทุกคนในสังคมร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติเป็นผู้มีวินัย สังคมของเราก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วยลดปัญหาสังคม และเจริญก้าวหน้าได้รวดเร็วค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เราจะปฏิบัติตนให้มีความซื่อสัตย์สุจริตได้อย่างไร ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่เราต้องมีไว้ประจำตัวอยู่เสมอ คนที่มีความซื่อสัตย์เป็นผู้มีประพฤติดี และยึดมั่นในความถูกต้อง เมื่อเราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้ว ก็ต้องแนะนำให้คนรอบข้างดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนให้มีความซื่อสัตย์ได้ดังนี้ หนึ่ง สุจริตทางกาย เช่น ไม่หยิบสิ่งของผู้อื่นไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต สอง สุจริตทางวาจา เช่น พูดจาไม่เพราะ ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น และสามนะคะ ก็คือสุจริตทางใจ เช่น ไม่คิดอยากได้ของผู้อื่น และมีความปรารถนาดีให้คนรอบข้างค่ะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนให้มีความซื่อสัตย์สุจริตมีดังนี้ หนึ่ง ได้ฝึกนิสัยตนเองให้เป็นผู้มีความซื่อสัตย์ และทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สอง เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ เรื่องที่สอง เราจะมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนได้อย่างไร การพากเพียรพยายามทำหน้าที่ของตนเองอย่างต่อเนื่องอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับการใช้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งการเรียนหรือการทำกิจกรรมใดๆด้วยความขยันหมั่นเพียรและอดทน จะทำให้เราเรียนหรือทำการงานต่างๆได้มีประสิทธิภาพ โดยเราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ การปฏิบัติตนให้มีความขยันหมั่นเพียรและอดทน หนึ่ง ทำการบ้านหรืองานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จตามกำหนด สอง มีความตั้งใจและเอาใจใส่งานที่ทำ และ สาม นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือปัญหาค่ะ ประโยชน์จากการปฏิบัติตนให้มีความขยันหมั่นเพียรและอดทน หนึ่ง ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งการเรียนและการทำงาน สอง มีความมั่นคงในชีวิตและพึ่งพาตนเองได้ สาม มีส่วนช่วยพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า และ สี่ นะคะ มีคนรักและคอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ เรื่องที่สาม เราจะเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนได้อย่างไร ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นคุณลักษณะที่ดีที่ควรฝึกให้เป็นนิสัย โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาต้องมีความกระตือรือร้น ตั้งใจมุ่งมั่นในการเรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการแสวงหาความรู้ การสืบค้นข้อมูล จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การจดบันทึกสรุปความรู้ประสบการณ์ และถ่ายทอด เผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษา ค้นคว้าให้แก่ผู้อื่นค่ะ การปฏิบัติตนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หนึ่ง กระตือรือร้นศึกษาความรู้ใหม่ๆ สอง อ่านหนังสือที่ดีมีประโยชน์เป็นประจำ และ สาม นะคะ สอบถามและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆอยู่เสมอค่ะ ประโยชน์จากการปฏิบัติตนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หนึ่ง เป็นผู้ที่รอบรู้และทันต่อการเปลี่ยนแปลง สอง มีพื้นฐานความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ และ สาม นะคะ เป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศ เรื่องที่สี่ เราจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีได้อย่างไร การปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้เป็นนิสัย เพราะการมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง จะส่งผลให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และรู้จักคำนึงถึงสังคมส่วนรวม เมื่อเราทำเป็นนิสัยแล้ว ยังสามารถทำเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นปฏิบัติตามได้อีกด้วยค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ของตนเองมีดังนี้ หนึ่ง ตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ สอง ระวังรักษาสุขภาพของตนเอง และจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคได้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ สาม ประพฤติตนให้เหมาะสม ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ และมีความสามารถควบคุมตนเองได้ในทุกสถานการณ์ต่างๆ สี่ ยอมรับการกระทำของตนเอง และรักษาสิทธิของตนเอง ห้า มีความเชื่อมั่นในตนเอง ตรงต่อเวลาสามารถพึ่งตนเองได้ และมีลักษณะความเป็นผู้นำค่ะ หก มีความประหยัดอดออม และรอบคอบในการดำรงชีวิต เจ็ด มีระเบียบวินัยในตนเอง ตั้งใจเรื่องเรียนและการดำรงชีวิตค่ะ ประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดี เป็นผู้มีความรับผิดชอบ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ รู้จักคิดให้รอบคอบและคำนึงถึงผลที่เกิดขึ้นก่อนที่จะกระทำสิ่งต่างๆ เรื่องที่ห้า การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเองได้อย่างไร การยอมรับผลจากการกระทำของตนเอง เป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ไม่ว่าผลจะออกมาในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม โดยไม่โยนความผิดไปให้ผู้อื่น แล้วนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีก เช่น ความรับผิดชอบต่องาน หรือหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงตามที่ได้รับมอบหมาย หรือที่กำหนดไว้ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ควรมีความรับผิดชอบ ซึ่งแตกต่างกันไปตามบทบาท วัยวุฒิ และคุณวุฒิค่ะ การสร้างเสริมลักษณะนิสัยการรู้จักรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ของตนเอง และช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ รับฟังคำแนะนำที่เป็นประโยชน์และนำไปปรับปรุงข้อบกพร่องค่ะ ประโยชน์จากการรู้จักยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง สามารถอธิบายเหตุของการกระทำของตนเองได้ และไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นในเรื่องเดิมอีก รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อนำแนวคิดที่มีประโยชน์มาปรับปรุงตนเองค่ะ งานที่ได้รับมอบหมาย ให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์ความสำคัญของความมีวินัยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณค่ะ